สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจนะครับที่ ติดตามชมนะครับทาง Facebook Live ของทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่บริเวณ วัดห้วยหลวงนะครับวัดห้วยหลวง ก็ยังอยู่ในเขตของตำบลยางหอมนะฮะ อำเภอขุนตาลอยู่นะครับ โอ้โหเด็กน้อยนะครับมานั่งตากแดดกราบไหว้หลวงปู่บุญชื่นกันนะครับเยอะแยะมากมาย อนุโมทนาบุญด้วยนะครับโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจจริงๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณด้านหน้าวัดห้วยหลวงนะครับตำบลยางหอมนะฮะ พี่น้องชาว บ้านหลวงเนี่ยโอ้โหมานั่งต่อแถวต่อคิวกันเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องครับ เออบอกเหยียบเขาเหยียบผ้า ไม่เขาเหยียบผ้าคนที่เดินตาม มันบอก พี่พี่ระวังอย่าเหยียบผ้าระวังระวังเหยียบผ้า อย่าเหยียบผ้านะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของพี่น้องนะครับในเขต ห้วยหลวงนะครับ
สองขวดสองขวด
ถวายครับ อ่าวางไว้เลยครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับคุณยายครับ ครับและนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณบ้านห้วยหลวงนะครับ ก็ฝากเน้นย้ำกันนะครับถึงพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับให้เคารพกติกานะครับของบ้านเมืองนะครับ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงอย่าถวายปัจจัยหลวงปู่อย่าแตะขานะครับอย่า ก้มลงกราบนะครับเดี๋ยวศีรษะของท่านจะไป โดนเท้าหลวงปู่นะฮะ
ไปนั่งงั้นยกมือข้อขวา นั่งลงครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ก็ ผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสนะครับก็พยายามที่จะถวายปัจจัย หลวงตาบุญชื่นนะครับต้องบอกว่าวันนี้หลวงตาเนี่ยออกจาริกธุดงค์นะครับไม่รับปัจจัยนะครับรวมถึงลูกศิษย์นะครับที่เดินตามด้วยเนี่ยก็ไม่สามารถที่รับปัจจัยได้นะครับ บางท่านเนี่ยก็นำเงินมาฝากผมนะครับช่วยค่าน้ำมันนะครับหลายๆคนนะครับต้องขอขอบคุณด้วย ลูกศิษย์ก็ไม่สามารถที่จะรับเงินได้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับแล้วถ้ามีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ หรือว่ามีการขอ นะฮะขอเงินไปเติมน้ำมันอะไรเงี้ยฮะไม่ได้นะครับยังไงแล้วให้แจ้งกันด้วยนะครับ อาจจะทำให้เสียหายนะครับ แต่เจอเด็กนะครับหลวงปู่ก็ให้ ลูกศิษย์เนี่ยนำนมนำขนมนะครับให้ ให้เด็กๆนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณ บ้านห้วยหลวงครับซึ่งกำลังจะเข้าเขตติดต่อของบ้านป่าแดงแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ภายในตำบลยางหอมนะครับ อำเภอขุนตาลนะครับต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ คือมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนากันนะครับ จะบอกว่าเป็นมิติใหม่นะครับแห่งวงการ ศาสนาเลยนะฮะลูกเด็กเล็กแดงมากันเต็มไปหมดนะครับต้องเห็นนะฮะบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ